สวัสดีชาว Zabb World มาพบกับคุกกี้กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มีเพื่อนๆหลายๆคน โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่สอบถามเข้ามาเยอะมากว่าผลลูกท้อ ลูกมะพร้าว และผลส้มหาได้จากที่ไหนบ้าง วันนี้คุกกี้ก็เลยจะพามาชมวิธีหาผลไม้ทั้ง 3 ชนิดนี้กันค่ะ เรามาเริ่มจากผลส้มกันก่อนก็แล้วกันนะคะ โดยผลส้มจะหาได้จากสวนสาธารณะค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วจะพบต้นส้มอยู่ 2 ต้น หากเห็นว่ามีผลส้มอยู่บนต้น ก็ให้เราแตะที่ต้นส้มเพื่อเก็บผลส้มได้เลย แต่ถ้าไม่เห็นว่ามีผลส้มอยู่บนต้น แปลว่ามีผู้เล่นอื่นเก็บไปแล้ว ให้เรารออีกสักครู่ แล้วค่อยมาตรวจสอบอีกครั้ง ว่ามีผลไม้ให้เก็บหรือยัง ซึ่งผลไม้เหล่านี้จะออกผลใหม่ในทุกๆ 1 ชั่วโมงค่ะ กลับมาต่อกันที่การเก็บผลส้มนะคะ หลังจากเก็บไป 2 ลูกที่สวนสาธารณะแล้ว ให้เดินเข้าไปข้างใน ที่ลานกิจกรรมตกปลา จะมีต้นส้มอีก1ต้นอยู่ข้างๆ NPC ลูกค่ะ และเมื่อเรามาที่แมปดูนก ก็จะเห็นได้ว่ามีต้นส้มอีก 2 ต้น รวมทั้งหมดในเกมจะมีต้นส้มทั้งหมด 5 ต้นด้วยกัน ต่อไปเราจะไปหาผลลูกท้อกันนะคะ โดยลูกท้อจะหาได้จากแมปออนเซ็น เมื่อเข้ามาแล้วจะพบต้นลูกท้อ1ต้น อยู่ใกล้ๆกับจุดวาร์ปทางไปแมปจับแมลง และจะพบต้นลูกท้ออีก2ต้นในฝั่งขวามือ ใกล้ๆกับตู้กาชาปองแพนด้าค่ะ จากนั้นให้เราเดินไปยังลานกิจกรรมจับแมลง ที่นี่จะมีต้นลูกท้ออีก3ต้น ตั้งอยู่ที่ทั้ง3มุมของแมปค่ะ ดังนั้นในเกมจะมีต้นลูกท้อทั้งหมด 6 ต้นนะคะ มาถึงผลไม้ชนิดสุดท้ายที่เราจะไปเก็บกัน ได้แก่ลูกมะพร้าว โดยให้เราไปที่เกาะเสม็ด ที่นี่จะมีต้นมะพร้าวให้เราเก็บทั้งหมด 3 ต้นด้วยกัน เมื่อเก็บครบแล้ว ให้เดินไปฝั่งขวามือ ซึ่งจะเป็นพื้นที่สำหรับตกปลาทะเล ที่นี่ก็จะมีต้นมะพร้าวอีก2ต้นค่ะ รวมทั้งหมดเป็น 5 ต้น ซึ่งเมื่อเพื่อนๆเก็บผลไม้จากต้นไม้เหล่านี้จนครบหมดทุกต้นแล้ว เพื่อนๆยังสามารถย้ายไปเก็บจาก channel อื่นได้อีกด้วยนะ ถ้า channel ไหนยังไม่มีคนเก็บผลไม้ไป ผลก็จะคงอยู่คาต้นอยู่แบบนั้น ดังนั้นถ้าใครว่างๆ หรือทำ quest อยู่ ก็แนะนำไล่เก็บไล่เช็คทุก channel กันไปเลย ส่วนผลไม้เหล่านี้นอกจากจะมีใน quest ครบรอบ 1 ปี Zabb World ที่มี quest ให้เราหาผลไม้ตามจำนวนที่กำหนด เพื่อแลกกับลูกเต๋ากิจกรรมแล้ว ยังสามารถนำไปขาย และใช้เป็นวัตถุดิบในการทำน้ำปั่นได้อีกด้วย โดยน้ำปั่นจะมีทั้งหมด 3 ชนิดดังนี้ค่ะ สรุปสั้นๆก็คือน้ำปั่นพวกนี้จะช่วยลดพลังงานในการทำกิจกรรมกลางแจ้งนั่นเอง ส่วนเครื่องทำน้ำปั่นสามารถหาได้จากตู้กาชาปองคุณกระต่ายยูนิคอร์นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคลายข้อข้องใจเกี่ยวกับการตามหาผลไม้ทั้ง 3 ชนิดให้กับผู้เล่นใหม่ทุกท่านได้นะคะ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ และทาง Channel Cookiez Frenzy ยังมีโค้ดแจกอยู่นะ รอบนี้เป็นโค้ดแจกบัตรกาชาปองหรรษา2ใบ และผลึกแห่งคริสต์มาส 10 ชิ้น เพื่อนๆ สามารถเอาผลึกคริสต์มาสมาใช้แลกของที่ NPC ต้องตาได้ที่ห้างแซบมอลล์รีบใส่ด่วน โค้ดมีจำนวนจำกัด และหากเพื่อนๆ อยากได้ผลึกคริสต์มาสมากกว่านี้ ก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมคริสต์มาสใน Zabb World และรอติดตามโค้ดสุดพิเศษจากเหล่าสตรีมเมอร์กันได้นะคะ Channel Cookiez Frenzy และ Channel นายจากไต้ว่าสีม่วง มีแจกทั้งเดือนเลย ขอบคุณโค้ดดีๆจากเกม Zabb World มาณที่นี้ด้วยค่ะ เพื่อนๆ สามารถ Copy โค้ดได้ที่คำบรรยายใต้คลิปนะ